Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā.
เจริญพร ญาติโยม โครงการจัดสร้างรูปเหมือน สมเด็จ พระพุฒาจารย์ โต พฺรหฺมรังสี ซึ่งก็เป็นพระมหาเถราจารย์ ซึ่งเป็นที่เคารพ นับถือของพุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย แล้วก็เป็นต้นฉบับ ที่ท่านได้จัดสร้างสมเด็จวัดระฆัง ทางวัดไทรย้อยพร้อมคณะ ศิษยานุศิษย์ญาติโยม ที่มีความศรัทธา ในองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ก็อยากจะ ได้ รูปเหมือน ของท่านเจ้าพระคุณ จัดสร้างไว้ที่วัด หน้าตัก 108 นิ้วหล่อด้วยทองเหลือง ซึ่งก็จะได้นำมาประดิษฐาน ไว้ที่วัดไทรย้อย และในขณะนั้นเองก็ จะมีโครงการสร้าง วิหารครอบ รูปเหมือนของเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต เพื่อ เป็นสถานที่ให้ญาติโยมได้มาปฏิบัติธรรม มาสวดมนต์ขอพร ใน บารมี ของเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โตสืบต่อไปเจริญพร พิธี พุทธาภิเษกรูปเหมือนสมเด็จ พระพุฒาจารย์โตหน้าตัก 9 นิ้วและ 5 นิ้ว เพื่อจะได้มอบให้กับญาติโยมที่ได้ร่วมบุญ ในการสร้าง รูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต องค์ใหญ่ ในครั้งนี้ หมายกำหนดการ ก็จะ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2564 ก็จะประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ เทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประกอบพิธี จุดเทียนชัยเทียนมหามงคล กราบอาราธนา พระเถราจารย์ นั่งปกอธิษฐานจิต กราบอาราธนา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์ และพระมหานาคพระพิธี สวดคาถาชินบัญชรเจริญพร